ลูกหลานอยู่ในความสงบ หลวงพ่อเองก็ไม่คาดไม่ฝันเหมือนกันนะลูกหลานจะ มากขนาดนี้เพราะว่าเป็นวันทำงานทำการ <coughs> คิดว่าคงจะพบ กับผู้สูงวัยผู้เฒ่าผู้แก่เท่านั้นเองเลย เออคิดว่านะแต่ที่ไหนได้โอ้ อุ่นหนาฝาข้างลูกหลาน <coughs> มาใส่บาตรเมื่อเช้าเนี่ยแถวยาวเหยียด แต่ถึงยังไงก็ให้ระเวียงระวัง ตัวใครตัวเรานะศรัทธาญาติโยมนะ เวลาติดอะไรมาไม่ต้องตำหนิกันมางั้นอ่ะ เออไม่ต้องตำหนิกัน ตัวใครตัวเรานะ เออต่างคนก็ต่างรักษา ใส่แมสล้างมืออย่างที่สุขอนามัยเขา นะ แล้วก็พยายาม <coughs> แต่คนกลุ่มกลุ่มอื่นที่เราไม่มั่นใจเราก็อยู่ห่างๆไว้ดีนะ แต่ที่นี่มันหนักห่างยากนะแต่สำหรับหลวงพ่อเอง เขาฉีดให้สามเข็มนะลูกหลานนะ แต่ว่ามันจะอยู่หรือไม่เท่านั้นนะบัดนี้ มันจะอยู่หรือไม่ <coughs> พอได้ยินข่าวว่า พระเถระผู้ใหญ่ก็ไปหลายองค์เหมือนกันนะโควิดข่าวนี้ แต่หลวงพ่อเนี่ยก็ระเวียงระวังอยู่ <coughs> แต่ถึงยังไงก็ ลูกหลานทุกคน เข้ามาสู่ สวนแสงธรรมแห่งนี้เป็นสถานที่ องค์หลวงตาท่านมีเมตตา ท่านแผ่บารมี ไว้ก็คงจะคุ้มครองลูกหลานทุกคนให้ตลอดปลอดภัยนะลูกหลานเนอะ เออขอบุญบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยที่นั่งเห็นไหม หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวง ปู่ฟั่นหลวงตามหาบัวหลวงปู่บุญมี ครูบาอาจารย์พระมหาเถระผู้ใหญ่ <coughs> ที่ท่านบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญามายาวนานพวกเราก็เดินตามหลังท่าน ท่านผ่านไปแล้วพวกเราก็เดินตามหลัง ขอให้พระบารมีบุญบารมีของครูบาอาจารย์คุ้มครองพวกเรานะ วันนี้เป็นวันที่แปด <coughs> วันจันทร์ที่แปด พฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลวงพ่อได้ตั้งใจนะลูกหลานนะ ตั้งใจจะลงมากรุงเทพตั้งแต่วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งพฤศจิกา พอ ลงมาแล้วก็ มีภาระที่อย่างโฆษกได้พูดมี พระลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อท่านมรณภาพ ตั้งแต่วันที่วันสามสิบเอ็ดนะที่ว่าจะลงวันที่ วันที่หนึ่งแล้วเนี่ย ท่านมามรณภาพตัดหน้าวันที่สามสิบเอ็ด ก็เลยได้จัด สรีระสังขาร เข้าหีบเข้าโลงของท่าน ก็ได้ลงมากรุงเทพอีกเพราะว่าได้ ตั้งใจไว้แล้วนะ ลงมากรุงเทพ พอเสร็จวันที่สองกลับขึ้นอีกไป พอไปประชุมเพลิงวันที่สาม ที่จังหวัดเลย วันที่สี่เสร็จแล้ววันที่สี่ลงมาอีก แล้วก็วันที่ห้าอย่างที่โฆษกได้พูด เมื่อวันที่เจ็ดเนี่ยก็ทอดกฐิน เออถ้าทอดกฐินเสร็จแล้วก็จะกลับขึ้นไปเลยก็ยังไงสิเนี่ย ยังไม่ได้พบกับศรัทธาญาติโยมลูกหลาน พอนานเดือนกว่าถ้าลูกหลานเกือบสองเดือน ไม่ได้ลงมากรุงเทพคราวนี้ ก็พร้อมกันก็อยากจะ ทำพิธีกรรมพิธีการแต่เมื่อก่อนเข้าพรรษา หลวงพ่อก็มาพาคณะศรัทธาญาติโยมไหว้พระเสร็จแล้วก็ กล่าวคำ คารวะ พระมหาเถระ รัตนัตเยปมาเทนะ แล้วก็มหาเถเรปมาเทนะ ทวารตเยนะคตังสัพพังอปราทังข้ามทุโนพันเต พวกข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้งมหาเถระพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พร้อมกับมหาเถระ ด้วยกายวาจาใจขอโปรดอโหสิกรรม อันนี้คือเป็นประเพณีของพระกรรมฐานก่อนเข้าพรรษาก็กราบคารวะ เมื่อออกพรรษาแล้วก็กราบเข้าคารวะเมื่อคืนนี้ก็เลยพาคณะสัตยาโยญาติโยม มาสู่สถานที่ขององค์หลวงตา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ควรจะกล่าวคำคารวะเนอะ หลวงพ่อได้พากล่าวคำคารวะ เย็นวานให้ลูกหลานแล้วก็พร้อมกัน หลวงพ่อเอง ก็จะอยู่อีกสักวันหนึ่งแล้วลูกหลานวันพรุ่งนี้แหละ ถ้ามาก็มา มาอยู่ให้คุ้มค่าไปเลยงั้นเถอะ วิ่งขึ้นวิ่งลงมันเหนื่อยนะ ได้มาทั้งทีแล้วก็ทางวัดก็เออเอากฐินก็ผ่านไปแล้วล่ะกฐิน และก็วัดสาขาก็ ผ่านไปหลายวัดแล้วถ้ำกงเพนที่หลวงพ่อไปรักษาการ ก็ผ่านไปแล้วกฐินนะ แล้วก็เลยเออคงว่างๆอยู่ก็คงจะอยู่ที่กรุงเทพอีกสักวันพรุ่งพรุ่งนี้นะ บิณฑบาตฉันเช้า แต่ในหลวงพ่อเองก็อยากจะเล่าอยากจะกล่าวให้คณะสัตยาญาติโยมลูกหลานได้ฟังเกี่ยวกับเจดีย์พิพิธภัณฑ์เพราะเดือนกว่านั้นลูกหลานนะ เออแล้วลูกหลานก็คงอยากจะทราบว่า ไปถึงไหนแล้วนะแต่บางบางครั้งนะ บางทีคนเข้าไปในพระเจดีย์ติดโควิดก็มีในโลกละลูกหลานในช่วงนั้นนะ เออจับแยงจมูกกันเป็นแถบๆแล้วงั้นแต่ ในวัดป่าบ้านตาดปิดวัดอีกต่างหาก เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บคราวนี้รู้สึกว่าอีลุงตุงนางกันพอสมควรอยู่ ไม่รู้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะต่างคนก็ต่างระเวียงระวังกัน ในลำดับนี้ก็ ศรัทธาญาติโยม มาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยก็หลวง งานเจดีย์ของหลวงตาเนี่ยก็ไปได้ดีลูกหลาน โซโซลาร์เซลล์ ที่มาพอกมาบอกกับศรัทธาญาติโยมลูกหลาน ทำเสร็จแล้วโอ้เขาทำได้ดีมากนะ เมื่อลูกหลานได้ขึ้นไปฉลองเฉลิมเจดีย์แล้วให้ไปดูนะ โซลาร์เซลล์ที่เราจะนำไฟฟ้าเข้าไปสู่ พิพิธภัณฑ์ของหลวงตานะแล้วก็พร้อมกันห้องน้ำห้องส้วมที่ลูกหลาน จะทำมันแปดสิบกว่าห้อง ก็ เรียบร้อยไปหมดแล้วลูกหลาน แต่นี่ก็ยังคิดอีกว่าเมื่อเราซื้อที่ดินทางหน้านะก็คงจะทำห้องน้ำอีก พวกคณะศิษยานุศิษย์เขาก็ว่าท่านอาจารย์ควร คงจะทำห้องน้ำสำหรับคนเฒ่าคนแก่ที่มาทาง หน้าถ้าเดินไปทางหลังเราคงไม่ไหวมันมันไกลเกินไปแล้วหลวงพ่อนะ หลวงพ่อก็เออเออเอาเดี๋ยว เออศรัทธาญาติโยม เออมันพอเป็นไปได้หลวงพ่อก็จับท่านต้องจัดตรงนั้นทำตรงนี้ สรุปแล้วเดี๋ยวนี้กำลังทำภูมิทัศน์นะภูมิทัศน์คล้ายๆว่าถนนเข้าพระเจดีย์สะพานเข้าพระเจดีย์ แล้วก็ถมดินแล้วก็ปลูกต้นไม้ นี่แหละแต่วันพรุ่งนี้แหละวัน วันที่วันที่เก้านะลูกหลานหลวงพ่อขึ้นขึ้นไปแต่ยังไม่ถึงวัดอีกนะ พอไปถึงไปลงอุดรหลวงพ่อคงจะไปพักที่ถ้ำกองเพลอีกนะ วันที่เก้า เย็นวันที่เก้าวันที่สิบ บิณฑบาตฉันเช้า บิณฑบาตฉันเช้าที่ถ้ำกองเพลนะ เสร็จแล้วก็จะได้มาประชุมที่วัดป่าบ้านตาดเพื่อจะได้หารือกัน เดี๋ยวนี้คล้ายๆเขาว่าเจดีย์ของหลวงตาเนี่ย มันจวนเจียนจำทนและลูกหลานเพราะว่าตั้งท่าตั้งทางมาหลายครั้งแล้วนะ ตั้งท่าตั้งทางที่แรกก็คือจะมัดจะนัดวันที่สิบห้า วันที่สิบห้าพฤษภา หกสี่เป็นวันที่องค์หลวงตาได้สำเร็จมรรคสำเร็จผลอยู่ที่วัดดอยธรรมเจดีย์ เอาวันนี้แหละเป็นวันสำคัญที่จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุหรือพระธาตุพระอรหันต์ เอ่อเพราะนั้นก็มีโรคภัยไข้เจ็บมากมายขึ้นมาอีกในช่วงนั้นไม่ได้ เออใครๆก็ระเวียงระวังกันทางจังหวัดก็หวาดผวากันไปหมด จากนั้นเอากะวันวันที่สิบสองสิงหา เป็นวันเกิดของหลวงตาเอาวันนี้ละ ไม่ได้อีกระบาด ยังไม่ลดลงเพราะ พี่น้องชาวกรุงเทพแถวนนท์ สมุทรปราการชลบุรีขึ้นไปกลับบ้าน โรคระบาดเต็มไปหมดอีกเหมือนกันโยนอีก แต่ข่าวนี้กะว่าวันที่ห้านะลูกหลานนะ วันที่วันที่สามสิบ วันที่สามสิบมกรา หกห้านะ วันที่สามสิบมกราหกห้าจะเป็นวันบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็ มีพิธีกรรมลงกะกะกันไว้เนี่ยมีหลายหลายอย่างสองสามอย่างนะ แต่จะทูลเชิญนะ อาจจะทูลเชิญแต่พระองค์องค์ไหนจะเสด็จค่อยฟังฟังดูลูกหลานนี่แหละหลวงพ่อขึ้นไปประชุมวันที่วันที่สิบตอนบ่ายนะ จะหารือกันทางจังหวัดจังหวัดก็พร้อมว่างั้น พอฉีดยากันพร้อมแล้วทางจังหวัดฉีดยากันมากแล้ว ก็คิดว่า ไม่มีปัญหา ก็คิดว่าคงจะ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ อันนี้คือ ครั้งที่หนึ่งนะครั้งที่สองนะลูกหลานคอยฟังอีกนะวันที่สี่ที่ห้า มีนา หกห้า วันนั้นเป็นวันพระราชทานเพลิงสรีระสังขารองค์หลวงตาเราถือว่าเป็นวันสำคัญเราจะสมโภชใหญ่แล้วทีนี้นะ ฉลองเฉลิมไปว่าจบแล้วทีนี้ งานทั้งหลายทั้งปวง คงจะให้เสร็จวันที่สี่ที่ห้ามีนาหกห้านะ แต่ว่าที่ยังไงก็ตามนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมพระพอขึ้นไปทางอีสานไปทาง จังหวัดอุดรหนองคายก็สแวบเข้าไปกราบไปไหว้ เจดีย์พิพิธภัณฑ์ของหลวงตาที่พวกเราท่านทั้งหลายได้ทุ่มเท สละ เสียสละทุนและทรัพย์เงินคำทรัพย์สมบัติ ทั้งเงินทั้งทองด้วยนะ ถ้าบางคนก็ไปเห็นยอดพระเจดีย์ของหลวงตา สูงถึงสิบเก้าเมตรลูกหลานเป็นโลหะนะ โลหะสิบเก้าเมตรและก็ได้ทองจากพวกลูกหลานญาติพี่น้องละคนละมากคนละน้อยตุ่มหูซ้ายสร้อย ทองอะไรบ้างผสมประสานกัน แล้วก็เคลือบทองเหลืองอลามในทุกวันนี้ใครๆก็ไปเห็นก็โอ้โห เออ เออก็เป็นเหมาะสมกับ เหมาะสมกับเจดีย์ของหลวงตานะ ทำไมจะว่าเหมาะสมเพราะหลวงตาหาทองคำเข้าคลังหลวงลูกหลาน เมื่อสามปีสามสิบเก้า สี่สิบ ประเทศชาติชาติไทยของเรา เข้าสู่วิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งคราวนั้นนะ หลวงตาท่านก็ออกมาช่วยนะหาทองคำเข้าคลังหลวงถึงสิบสามตัน เงินสิบล้านกว่าดอลลาร์มากมาย แต่พวกเรา หาทองคำเคลือบยอดพระเจดีย์ของหลวงตา ได้สองร้อยยี่สิบสี่กิโลลูกหลาน เออสองร้อยยี่สิบสี่กิโล ถ้าจะเปรียบเทียบกับหลวงตาเป็น <laughs> เป็นสิบสามตันคนละเรื่องกันเลยล่ะนะแต่ถึงยังไงก็ตาม เราก็บูชาพระคุณหลวงตาขึ้นมาแล้วก็รู้ดูแล้วก็เหลืองอลามสวยงาม นี่แหละขอเล่าขอเก่าให้ลูกหลานได้ฟังเนอะลูกหลาน ถ้าได้ขึ้นไปทางอุดร ขึ้นไปกราบไปชมไปไหว้เพราะว่าพิพิธภัณฑ์ของหลวงตา ก็อยู่ข้างในหกห้องพร้อมทุกอย่างละที แต่ทีนี้หลวงพ่อเองเขาก็มอบลูกกุญแจแล้วนะ ผู้เขา ผู้เขาไปตกแต่งเขาก็มอบกุญแจให้คณะกรรมการแล้วนะ เออหลวงเขาก็มาถามว่าจะให้คนเข้าไปชมได้ไหมหลวงพ่ออู้ ไว้ก่อนนะลูกหลานนะ แต่ว่าคณะพวกคณะศรัทธาญาติโยมทางไกลมาครั้งคราวเออ ควรจะเปิดให้เข้าชมเพราะว่าถ้าไม่เปิดเข้าชมจะเลย เดี๋ยวมันเกิดเครื่องมันจะเสียหายอะไรควรจะอุ่นอุ่นเครื่องไว้บ้าง แต่แต่ว่าเปิดเตลิดเปิดเปิงนะอย่าพึ่งนะเพราะว่า เอ่อเรามีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินทูลกระหม่อม เอ่อเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้าง ในเมื่อเราทำเสร็จแล้วก็ควรจะให้พระองค์เสด็จ เอ่อเข้าไปชมก่อน ในเมื่อเสด็จเข้าไปชมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจึงค่อยเปิดเป็นทางการต่อไป หลวงพ่อก็ว่าอย่างนั้นนะเดี๋ยวนี้คล้ายๆกับว่างาน แปดสิบเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะลูกหลานก็แต่ว่าสมบูรณ์ไหมแต่เดี๋ยวนี้อย่างภูมิทัศน์นะ ภูมิทัศน์แต่ที่เขาเขียนไว้ขึ้นป้ายทั้งหลังหลวงพ่อเนี่ย อันนี้เป็นส่วนเกินนะลูกหลานนะถ้าจะว่าเป็นความ อะไรของหลวงพ่อเพราะหลวงพ่อพยายามจะทำให้ดีที่สุดนะนะ เจดีย์เพราะว่า ถนนถ้าว่าเราไม่ทำไม่ซื้อแปลงนี้ตรงหน้านี้ แล้วก็ถนนก็จะเข้ามาทางด้านหลังเข้ามาทางบ้านตาด พอเข้ามาทางบ้านตาดก็มันเป็นคอขอดอยู่ตรงนั้นแหละ เป็นทางหักศอก รถบัสอะไรเขาออกไปก็ลำบาก ถ้าหากว่าเราเปิดทางหน้ามันถนนสี่เลนมาเลย มาจากถนนมิตรภาพเลยเข้ามาเจดีย์ตรงเลย ลูกหลานไปเห็นก็คงจะแต่ว่าคนทั้งหลายเห็นพ้องต้องกันหมดนะลูกหลานนะโอ้หลวงพ่ออิน ได้ตัดสินใจเอาที่ดินแปลงนี้ถูกต้อง ถ้าเราออกไปทางอื่นโอ้โห จะเป็นยังไง เจดีย์หลวงตาถึงจะสร้างสวยงามกว่าเถอะ เวลาเดินมาทางเข้ามาสะดวกไม่สะดวกเลยครับเออมันขัดข้อง เออทุกคนก็ว่าอย่างนั้นนะลูกหลานนะเออบอกหลวงปู่พ่อ หลวงพ่อเนี่ยตัดสินใจถูกต้องเขาว่างั้นแต่ตัดสินใจเขาเนี่ยเจ็ดสิบกว่าล้านนะลูกหลานไร่ละล้านดินนะ แต่เราจ่ายไปละครึ่งหนึ่งแล้ว แต่ทุกคนที่ว่าเห็นด้วยเห็นด้วยแต่ไม่ออกเงินช่วยหลวงพ่อท่านนะวะ เอ้หลวงพ่อแบกองค์เดียวงั้นเถอะแต่เห็นด้วยยุแต่ไม่ออกเงินช่วยอย่างนั้น เออ แต่ก็ไม่ว่ากันนะ นี่แหละหลวงพ่อก็มาเล่ามากล่าวให้ลูกหลานนะ พอลูกหลานได้ยินทางกรุงเทพแล้วจะช่วยยังไงนะลูกหลานนะ ถ้าหากว่าหลวงพ่อเท่าไหร่จะพอ หลวงพ่อบอกได้เลยว่าบอกกับคณะกรรมการนะถ้าได้สิบห้าล้าน เดี๋ยวนี้มันจะจ่ายไป จะจ่ายไปสามสิบเจ็ดล้าน ถ้าได้อีกสิบห้าล้านเนี่ย น่าจะเป็นไทย แล้วก็ สอบุญมีฤทธิ์ สอบุญมีฤทธิ์ ประกันผลงาน จุดนั้นสามสิบสองล้านที่ยังไม่ได้จ่ายเขานะ นี่แหละอันนี้คล้ายๆว่ามันยังมันยังไม่เสร็จนะลูกหลานนะ เพราะนั้นหลวงพ่อว่า หลวงพ่อมาถึงแล้วหลวงพ่อเออเอาจะต้องอย่าช่วยๆกันนะลูกหลานเนอะ แต่เมื่อคืนเนี่ยหลวงพ่อก็ประกาศนะลูกหลานนะ ประกาศว่าวันที่ยี่สิบหก วันเสาร์ที่ยี่สิบหกพฤศจิกายน เป็นวันพร้อมกัน วันที่ยี่สิบเจ็ดทอดผ้าป่านะลูกหลาน ทอดผ้าป่าที่สวนแสงธรรมนะที่ยี่สิบแปดนะ วันที่ยี่สิบแปดนะลูกหลานนะ อาทิตย์ที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนหกสี่ รวมกันที่สวนแสงธรรมแต่ส่วนประธาน แต่พวกเราจึงไม่มาคิดกันใหม่ว่าจะเอาท่านผู้ใดเป็นประธานการทอดผ้าป่าในวันนั้นนะ นี่แหละอันนี้ก็คือ เอ่อเพื่อจะหาทุน เจดีย์หลวงตาแต่ว่าการทอดผ้าป่าลูกหลานจะพึ่งบ่นให้หลวงพ่อนะ งานใหญ่ถึงขนาดนี้ตั้งแต่ปี เอ่อ ปีหก หกศูนย์ปีหกศูนย์มานะ เริ่มปีหกศูนย์ที่เราสร้างพระเจดีย์หลวงตา จนถึงปีหกสามปีหกสี่เราทอดผ้าป่าเพียงหกครั้งเท่านั้นเองนะลูกหลานนะแต่ว่าถ้าจะว่าไปแล้วก็น้อยมากนะ งานใหญ่ขนาดนี้เรารวมกันเพียงหกครั้งเพื่อหาทุนสมทบ สร้างพิพิธภัณฑ์ของหลวงตา เออเรามาทอดผ้าป่าอยู่ที่นี่สี่ครั้งนะที่สวนแสงธรรม แต่ครั้งเท้าหน้าเป็นครั้งที่ห้านะลูกหลานนะ แต่ทอดที่บ้านตาดเนี่ยสองครั้ง แล้วก็มาทอดที่สวนแสงธรรมเนี่ยสี่ครั้งแต่คราวหน้าเนี่ยคงจะเป็นครั้งที่ห้า แต่คิดว่าน่าจะจบได้นะหลวงพ่อนาว่านะเว้นเสียแต่ว่าเมื่อจบแล้วทีนี้ เราจะฉลองฉลองสมโภชจะต้องได้พิมพ์หนังสือนะลูกหลานนะ พอพิมพ์หนังสือแล้วก็คงจะทำเหรียญ แจกกันอีกทีนี้ ข่าวนั้นล่ะ คงจะได้อาจจะเป็นผ้าป่ายสักรอบเหมือนกันเถอะ ช่วงเดือนมีนานะ อันนี้แปลว่าข่าวนี้แปลว่าทำถนนหนทางภูมิทัศน์ข่าวนี้นะหาทุนเพื่อภูมิทัศน์ ตกแต่งสถานที่ บริเวณพระเจดีย์ขององค์หลวงตา แต่คราวหน้าถ้าจะมีการทอดอีกถ้าหากเว้นเสียจะมีผู้ แสดงความจำนงอู้ฟู่ขึ้นมาก็ไม่ว่ากันแล้วแล้วแล้วไป ถ้าหากว่า ต้องอาศัยหลายคนอยู่คงจะทอดผ้าป่าอีกสักรอบหนึ่งคราวนั้นคงจะหาทุนใครว่า เป็นกองการฉลองเฉลิม มันต้องได้ใช้เงินนะลูกหลานนะค่าน้ำค่าไฟค่า อะไรต่อมีอะไรมากมายค่าโหหาค่าอาหาร ค่าตรงค่าเต็นท์ค่าคู่คนมันมากมายแล้วลูกหลานงานงานกันถ้าใครเคยทำงานก็จะรู้ได้นะ แต่หลวงพ่อเนี่ยใช่จะว่าไปหลวงพ่อก็เบื่อเหมือนกันนะลูกหลานเลยแต่จะทำยังไงได้เอาเถอะ อดทนเขาว่านะเป็นไงหลวงพ่อเหนื่อยไหมเออเหนื่อยต้องอดทนหลวงพ่อนะ เออขันติคือความอดทนใช้ในที่ทุกสถานนะลูกหลานนะ ลูกหลานทุกคนก็เหมือนกัน เออจะมีความทุกข์อกทุกข์ใจยังไงก็ต้องอดทน เออแต่ว่าการอดทนคำนี้ก็ต้องใช้ปัญญาอีกเหมือนกันนะลูกหลานนะ เอออย่าไปอดทนแบบซื่อๆโง่ๆไม่ได้ ต้องอดทนก็ต้องมีสติต้องมีปัญญา รอบคอบในการในการอดทนนั้น เพราะนั้นถ้าเรามีสติมีปัญญา ในใช้ในการอดทนอยู่ณสถานที่ใดก็ร่มเย็นเป็นสุขนะลูกหลานนะ ต่อนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรและพรนะทีนี้เนอะ มาพูดสองครั้งในที่นี้มีแต่พูดเรื่องเจดีย์หลวงตา พูดเจดีย์หลวงตาให้ลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมได้ฟังเพราะนานพวกเราจะได้มาพบมาเจอกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนารสูยะถามณิโชติระสุยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทิ คายุโก ภาวะอภิวาทนาสิลิสานิต วุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุวัฏโกธนาวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโก วันนาวัฏ โกสุขวัฏโก โหตุสัพพทาโท เวลาโสกาสาตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเต สสะสยสิทธิทานังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวัตโนจะโภคังวุธิจยัสวะสตวะสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลารักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธ นุภาเวนัสทาโสทิภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธรรมา นุภาเวนัสทาโสทิภาวันตุเตภวตุสัพพมัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทาโสทิ ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และ อีบุ๊ก รับฟังสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน และติดตามข่าวสารงานบุญจากวัดป่านาคำน้อย โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อ หลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา